คุณชาดาไทเศษสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยเห็นบอกเดือดกลางวงประชุมในตอนที่ท่านนายกอนุทินลงพื้นที่แต่เอาจริงนะตอนนี้
ครับ ครับ
เหมือนกับกระแสโซเชียลบางส่วนก็ คือก็เห็นใจนายกแป้นแกเหมือนกันนะใช่ไหมคือแกก็โดนเยอะพูดกันตามตรงล่าสุดคุณชาดาพูดเลยบอกต้องออกใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
ต้องลาออกช่วยคนก่อนแล้วลาออกไหนมีภาพคุณชาดาไหม
คือ ช่วงการลงพื้นที่แล้วก็มีการไปประชุมตอนนั้นมีคุณอนุทินมีเนี่ยฮะดร.นฤมลแล้วก็ตัวของคุณชาดามีการพูดบอกว่าคือตัวเองไปดูหน้างานมาลงพื้นที่ไปน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีวันเนี้ยพูดกับนายกแป้นบอกคุณแก้ปัญหายังไงโลกนี้เป็นโลกยุคใหม่นะมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนถุงยางชีพไม่ต้องแจกวันนี้ต้องหาที่นอนเสื้อผ้าให้กับเขาผมบอกนายกแป้นผมบอกทำให้จบทำให้เสร็จแล้วลาออกไปเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไป
พวกคุณจะทำไงลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าตามนายกแป้นไปด้วย วันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับ ศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้าน ประกาศ 100% วันที่เขาอยู่หลังคาแล้ว ประกาศทำไม ผมถามว่าแล้วไม่มีพยายามความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมพวกคุณจะทำไง ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ยก5เนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองให้ก่อน ฆ่าเชื้อทำความนั่นคือการเยียวยาหัวใจคนหาดใหญ่อย่าให้ภาพเก่ามันอยู่อย่าให้เขานึกถึงภาพเก่าอยู่ตลอดเวลาวันนี้สิ่งที่จะเยียวยานั่นแหละคือเมืองต้องสะอาด แล้วเก็บทุกอย่างออกไปให้หมดที่ไม่ใช่ ขยะแม้แต่ตามคลองที่เต็มหมดนะครับขับไปดูแล้วกันตรงไหนไม่มีขยะผมเดินเข้าเขต8นี่ขยะดันลุยน้ำเข้าไม่ได้นะขยะมันยังอยู่ และขยะน้ำท่วมมันไม่ใช่ขยะเหมือนอย่างอื่นนะครับ มันมีเชื้อโรคมันมีอุจจาระมันมีศพคนมีศพควายศพงัววันนี้เริ่มเหม็นแล้วครับ แล้วที่ท่านไปกองอยู่ตรงนั้นนะครับท่านต้องทำตรงนั้นเป็นฮับแล้วรีบเอาออกถ้าท่านเอาตรงนั้นไป3 วันนะชาวบ้านด่าท่านตายเหม็น
คุณผู้ชมครับแล้วก็คืออันนี้เอาพูดนะ คือเห็นหน้าท่านนายกแป้นน่ะคือสีหน้าท่านก็เจือนน่ะอันนี้พูดกันตามตรง คือแต่มุมนึงเนี่ยมาให้ดูบ้านท่านหน่อยมาบ้านท่านก็โดนนะนายกแป้นบ้านแกก็น้ำท่วม
ใช่ใช่ครับ อืม
คือเอาแหละคือคนน่ะโมโหอันนี้พูดจากข่าวเลยนะว่าที่นักข่าวช่อง8คือคนน่ะโกรธแกมาก
อืม
โกรธแกมากไอ้เรื่องที่ว่าเอาอยู่อันนี้โทษนะนายกอย่าโกรธผมเลยคือมันเป็นเสียงของประชาชนแต่พอหลังๆเข้าเนี่ยเห็นนายกแป้นไปนั่งแล้วแบบ
ครับ อืม
คือท่านก็บอกท่านจะไม่เล่นการเมืองแล้วใช่ไหมท่านไปแล้วเนี่ยนะฮะคือหลายคนก็เลยบอกเว้ยท่านไม่เล่นก็เห็นใจแต่ขณะเดียวกันคุณชาดาลงไปซ้ำดาบสอง
ใช่ครับถูกต้อง อืม
แกก็หน้าหงอยเลยเนี่ยนะฮะในวงประชุม คือมุมหนึ่งแกก็ไม่ได้เถียงอะไรนะแกก็ยอมรับผิดตรงๆอ่ะนายกแป้นวันนี้เอาภาพบ้านแกขึ้นมาหน่อยสิที่บ้านแกน้ำท่วมใช่ไหม
ครับ ใช่นี่บ้านหลังนี้
เนี่ยบ้านแกก็โดนคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่ฮะ
อืม
เอาอยู่แต่บ้านแกก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ล่าสุดวันนี้แกก็พยายามเต็มที่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ว่าแหมวันนี้มาให้กำลังใจนายกแป้นไม่ใช่นายกแป้นสมควรโดนตำหนิเพราะนายกแป้นดันไปการันตีแล้วเกิดเรื่องแล้วนายกแป้นก็หายไปจริงๆตอนนั้นตามที่ชาวบ้านเขาพูดถึงแล้วพอไปค้นเอาคลิปเก่านายกแป้นก็พูดเองว่านายกแป้นจะแก้ปัญหาน้ำท่วมต้องมีแผน1
ครับ อืม
2 3และสุดท้ายวันโครมใหญ่เข้ามาก็เลยเกิดเรื่อง
ครับ
ล่าสุดวันนี้เอาท่านนายกแป้นเนี่ยมา
นี่
เห็นบอกนี่วันนี้แต่วันนี้ท่าน action ดีมากนะเห็นบอกว่าท่านไปจี้เจ้าพนักงาน
ครับ ใช่
โดยท่าน action เนี่ยเพื่อโทษทีเรียกทำงานท่านไปทำงานว่ายังไงนะ
คือวันนี้เนี่ยมีการลงพื้นที่จริงๆก่อนที่นายกแป้นจะมาเนี่ยก็ประชาชนไปรอกันเยอะแล้วแล้วประชาชนมากันตั้งแต่เช้าเลยปรากฏมันมีเหตุการณ์ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมาประมาณ9 โมงเช้าแต่ประชาชนมาก่อนเขาก็เลยโวยวาย
อันนี้ถูกของท่านอันนี้ขออนุญาตอันนี้ถูกเลยพี่แป้นคือต้องไปเฉ่งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านมารอ
อืม ครับ อืม
ทั้งที่เขาเดือดร้อนใช่ไหมเขาเหมารถข้ามจะแล้วพี่วิ่งไปไหนเนี่ย
อืม
เอาใหม่ซิยังไงต่อนะ
ก็เลยเนี่ยฮะก็คือช่วงหนึ่งเองเนี่ยก็คือท่านเองก็เลยมีการพูดตรงจุดนี้เองเนี่ยเหมือนท่านพูดกับทั้งเจ้าหน้าที่พูดกับทั้งชาวบ้านที่มาบอกว่าขณะนี้ไม่มีนะเรื่องของกำหนดการระยะเวลาในการลงทะเบียนเนี่ยลงได้เลยตลอดทั้งเดือนตั้งแต่ 7:30 ถึง 18 นาฬิกาอันนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ท่านพูดเอาตอนที่ท่านพูด ไมค์กับชาวบ้านก่อนก็ได้ฮะ
ถึง6 โมงเย็นนะครับและรับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับประกาศทั่วกันนะครับท่าน อธิบดีท้องถิ่นมาประกาศแล้วนะครับรับยาวถึงสิ้นเดือนนะครับเริ่ม 7:30 ถึง 6 โมงเย็นครับขอบคุณครับทุกคนครับเข้าใจนะครับ
ท่านนายกคะสำหรับคนที่บัตรประชาชนหายทำยังไงคะ
ไมค์
ต้องทำใหม่ใช่ไหม
บัตรประชาชนหายชี้แจงเลย
บัตรประชาชนหายนะคะโหลดแอป TID ได้เลยค่ะ
นายกคะเห็นเมื่อเช้าเนี่ยระบบมันก็ยังไม่ค่อยเป็นระบบตรง
โหลดแอป TID ได้เลยนะคะค่ะค่ะ
มัน
นี้เราสั่งการยังไงบ้าง
คลื่นมันมีปัญหาอยู่
ถ้าเกิดว่าบัตร
ไม่ใช่
นะครับ
ประชาชนหาย
หมายถึงว่าระบบการจัดการ
โหลดแอป TID ไม่ได้นะคะเรามีทำที่เซ็นทรัลที่
ก็วันนี้เราพยายามปรับเต็มที่เลยนะครับ
เมื่อ
ชั้น 3นะ
ได้
เช้าเห็นมีประชาชนมาโวยวายเลยค่ะ
คะ ใครที่บัตรประชาชนหายนะคะถ้าโหลดแอป TID ไม่ได้
ครับวันนี้เอาให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปทำนะคะที่เซ็นทรัลชั้น3 นะคะเรามีบริการอยู่ที่นั่นนะคะเนื่องจากว่า
เห็นว่ามาเพิ่มระยะเวลาเนี่ย บอกว่า มันจะเพิ่มความสะดวกยังไงบ้างคะที่บอกว่าขยายไปเลยยังไม่มี
สำนัก ทะเบียนท้องถิ่นของเรานะคะจมน้ำนะคะเราไม่สามารถทำได้
ไม่มีกำหนดจนถึงสิ้นเดือนนะครับท่านอธิบดีท้องถิ่นสั่งแล้วครับ
นะคะ
ตอนครับผมนะครับถึงสิ้นเดือน
ถ้าจำเป็นต้องใช้นะคะต้องไปที่เซ็นทรัลชั้น
อย่างวันนี้ค่ะชาวบ้านมารอตั้งแต่7 โมงแต่เจ้าหน้าที่มา9 โมงกว่าพรุ่งนี้จะยังไงคะ
3 หรือไม่ก็ ใครมีแอปไลน์
พรุ่งนี้ 7:30ครับพร้อมถ้าไม่มาผมตั้งกรรมการสอบเลยครับ
เปิดแอปได้เลยนะคะ
ท่านนายกคะบางคนเขาหาเอกสารไม่ได้ลอยไปกับน้ำหมดเลยเอกสารผู้ให้เช่าก็ไม่มีทำยังไงดี
ค่ะ
ก็มีประธานชุมชนรับรองเราก็พอแล้ว
ประธานชุมชนรับรองได้
ครับผม
โอเค
ครับผมครับ
ทีนี้เรื่องความชัดเจนสำเนาบัตรประชาชนต้องใช้ไหมชาวบ้านเขายัง
ไม่ต้องใช้ครับมีบัตรก็พอแล้วครับบัตรอย่างเดียวนะครับเราโพสต์แล้วนะครับยื่นทางออนไลน์กับพาบัตรประชาชนอย่างเดียวมานะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ 7:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับรับถึงสิ้นเดือนนะครับเผลอๆไม่ครบก็ต่ออีกนะครับให้ทุกคนได้รับหมดนะครับตอนนี้เราคีย์โอเคไปแล้ว600 กว่าเกือบ700แล้วนะครับ
ถ้าบัตรหายคือ
ให้คนรับรองมาไม่มีปัญหาครับ
แล้วก็เข้าระบบ
ครับ
ใช่ไหม
ครับไทยครับขอบคุณครับ
ประชาชนใบเดียวมาได้เลย
ได้เลยครับเราโพสต์เลยครับบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นครับมาทำได้เลยครับ
นายกคะเหมือนลงออนไลน์มันจะสะดวกกว่าเชิญชวนประชาชนให้ลงแบบ
อยากให้ลงออนไลน์ครับลงเสร็จท่านไม่ต้องมาเทศบาลแล้วครับและตอนนี้ลงออนไลน์ทั้งหมด 40,000 กว่าแล้วครับและเราส่งไปถ้าไม่มีปัญหานะครับจะได้เกือบหมื่นวันนี้ครับเราพยายามทำ
แต่หลายคนก็บอกว่าระบบออนไลน์มันล่มทำยังไง
ครับมันล่มตอนนี้บางทีก็ล่มอยู่นะครับ
เพราะว่าคนใช้เยอะใช่ไหม
ครับคนใช้เยอะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่ถึงวันที่5นะครับเข้าใจสื่อสารกันนะครับตอนนี้คือท่านอธิบดีท้องถิ่นบอกแล้วถึงสิ้นเดือนครับถึงสิ้นเดือนนะครับครับผม สิ้นเดือนธันวาเลยครับครับขอบคุณ
อันนี้ท่านก็เต็มที่นะแต่ก็น่าสนใจถ้ามีปัญหาลงระบบออนไลน์ลงระบบออนไลน์นักข่าวก็ถามเด็ดมันล่มนะคะ ล่มครับมันล่มครับมันล่มแต่ล่มเราก็แก้ไขอยู่ เกือบสวยแล้วเชียร์ท่านเกือบไปได้ดีแล้วนะครับเกือบแล้วนี่นะฮะลงออนไลน์มีปัญหาแต่มันล่มนะคะ ล่ม
ก็ยอมรับว่าล่ม
ก็ล่มก็ไม่ผิวอ่ะแกก็ยอมรับล่มเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ย พูดถึงเรื่องระบบออนไลน์
ครับ
ใช่ป่ะไอ้
ใช่ครับ
มีเคสหนึ่งที่เกี่ยวกับออนไลน์มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ก็คือเป็นกรณีของป้าเล็กครับป้าเล็กเนี่ยวัย70 ปีจริงๆแกเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและเห็นบอกว่าแกเนี่ยสามีแกเสียชีวิตในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชและตอนนี้เหมือนประธานชุมชนเนี่ยเขามาอยู่ที่หาดใหญ่ชื่อว่าประธานแป๋วฮะแกเนี่ยวันนี้เองเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยนะตอนที่ สถานการณ์มันไม่ดีเนี่ยก็คือเน็ตมันล่มติดต่ออะไรไม่ได้โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ป้าเล็กบอกว่าผัวแกตายช่วง18พฤศจิกาแล้วตอนนั้นไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับใครได้เลยโดยเฉพาะประธานชุมชนประธานก็คือประธานแป๋วเขาจะติดต่อเรื่องเกี่ยวกับชาปนกิจศพเพราะจะเอาเงินไปจัดงานศพให้กับสามี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องยอมจัดงานศพให้กับสามีแบบที่เขาใช้คำว่าแบบที่ไม่มีตังค์อ่ะแบบที่ไม่มีเงินเลยก็คือจัดตามมีตามเกิดแล้วกว่าจะที่บอกว่ากว่าจะติดต่อกันได้ก็คือหลังจากน้ำลดไปแล้วก็คือวันนี้แหละฮะเช้าวันนี้ก็เลยมีการเดินทางมาหาประธานชุมชนแล้วก็เล่าให้เราฟังบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆนะนอกจากน้ำมันท่วมสูง คนที่บ้านไม่ได้น้ำท่วมแต่ก็ติดต่อกันไม่ได้พอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ก็มาเรียกรึงโทรศัพท์อะไรติดต่อก็มันไม่ได้ถึงให้ น้องก็ช่วย
จ้าสามีเราตายตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
ตอนโน่นวันที่18นั่นค่ะ
เป็นอะไรตายจ๊ะ
อะไรอ่ะ หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันน่ะ
คือตายที่ไหนอะคะ
ตายที่บ้านที่อำเภอหัวไทรอะค่ะ
อ๋อที่นครเหรอจ๊ะ
ค่ะน่าจะนกไปจากบ้านแล้วก่อนถึงโรงพยาบาล
แต่เราได้ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะช่วยจนสุดท้ายอ่ะลูก
แล้วที่นู่นท่วมไหมจ๊ะ
ท่วมค่ะท่วมไปหมดเลยท่วมไปทั่วเลยค่ะ หน้าตอนนี้หน้าบ้านนั้นถนนลาดยางนี่ยังไม่แห้งเลย
จ้า
แต่น้ำลดแล้ว
ค่ะ
เนี่ยกลับไปตอนนี้กลับไป นครก่อนแล้วก็